ลิงไหม้เมื่อประมาณสัก5 ทุ่มเศษที่ผ่านมานี้ ที่บ้านพักเรือนจำหลังสวนจังหวัดชุมพรนะครับปรากฏว่าไฟไหม้ไปปั๊บห่างจากเทศบาลที่มีรถดับเพลิงอยู่5 คันแต่ปรากฏว่าวิ่งมานะครับช่วยได้เพียง2 คันมาถึงปั๊บอ้าวมีปัญหาอีกนะครับเพราะว่าหัวจ่ายน้ำไม่มีนี่เป็นภาพเพลิงลุกโชนนะครับภายในเรือนจำหลังสวนที่จังหวัดชุมพรนะครับปรากฏว่า อาคารที่เป็นบ้านพักไม้ห้องแถว2 ชั้นชั้นละ3 ห้องรวม6 ห้องที่เป็นบ้านพักของข้าราชการ เรือนจำหลังสวนนะครับก็เพลิงไหม้ลุกโชนไปเลยประกอบว่ามีถังแก๊สอยู่ภายในนะครับก็เกิดเสียงแก๊สระเบิดน่ากลัวแล้วก็เปลวเพลิงสูงเลยครับมองเห็นได้ไกลแล้วก็เริ่มลามไปยังบ้านพักของผู้บัญชาการตำรวจ หรือผู้บัญชาการเรือนจำหลังสวนนะครับซึ่ง รถดับเพลิงก็พยายามเข้าไปฉีดสกัดน้ำแล้วก็โชคดีนะครับก็มอดก่อน ประเมินความเสียหายเบื้องต้นไม่ต่ำกว่า1 ล้านบาทนะครับแต่ ท่านผู้บัญชาการเรือนจำหลังสวนคุณมนูท่วมทองนะครับท่านบอกว่าขณะที่กำลังนอนหลับอยู่นั้นได้ยินเสียงเพลิงไหม้นะครับรีบวิ่งหนีออกจากห้องนอนคว้าของมีค่าออกไปหน่วยกู้ภัยหลังสวนก็มาช่วยขนทรัพย์สินครับส่วนอาคารที่พักไม่มีข้าราชการอยู่เนื่องจากว่าเป็นวันหยุด น่าจะเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรนะครับเนื่องจากว่ามีอาคารนี้มีอายุเก่าแก่มากกว่าประมาณสัก30 ปี เรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับมีการตั้งข้อสังเกตจากคนที่มาช่วยเหลือเหมือนกัน รถดับเพลิงที่อยู่ประจำสถานีเทศบาลเมืองหลังสวนห่างจากพื้นที่ไฟไหม้ประมาณสัก300 เมตรนะครับปรากฏว่ามีอยู่ทั้งหมด5 คันวิ่งมาได้เพียง2 คันนะครับแล้วก็3 คันนั้นใช้ไม่ได้แต่ปรากฏว่าพอมาถึงตรงนี้ไปปั๊บนะครับ หัวน้ำดับเพลิงของการประปาหลังสวนไม่มีน้ำในท่อโอ้ยไม่รู้จะฉีดได้อย่างไรก็รถมีอยู่เพียง2 คันเพราะฉะนั้นก็ได้ความทุลักทุเลอย่างที่เห็นภาพนี้ครับ โชคดีไม่มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
อืม อืมค่ะ